สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้มาพบกับคุณครูพิชพัฒน์ฉายอรุณอีกเช่นเคยนะครับ โรงเรียนวัดโพธิ์ตะควนนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตที่หนึ่ง วันนี้เราเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับกับเนื้อหาอะไรตามควันมาเลย เรียนออนไลน์นะครับวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง การอ่านและการเขียนตัวเลขนะครับโดยจะมีทั้งตัวเลขอาราบิกและก็เลขไทยนะฮะโดยแสดงจำนวนที่มากกว่าเท่าไหร่เนี่ยลองดูดิครับนี่เท่าไหร่ศูนย์กี่ตัวเอ่ยเจ็ดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อันนี้เราจะอ่านว่าอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันนะครับ ใช้สิบล้านไหมครับ ต่อเลย ได้เห็นไหมครับลูกคิดเนี่ยมันมีหลากสีมากแล้วก็มีจำนวนหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านแต่วันนี้เราจะมาเรียน มากกว่าหลักล้านนะมันจะมีวิธีเรียกอย่างไรและนับอย่างไรนักเรียนครับนักเรียนดูพร้อมครูนะครับ นี่ตัวเลข สามนี่ล้านนี่ใช่ไหมเราไล่จากหน่วยไปก่อนแล้วกันสองนี่คือหลักหน่วยนะครับหนึ่งคือหลักสิบ อ่าดูนะ นี่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย อ่าดูตามข้างล่างเลยก็ได้ข้างล่างก็มีใช่ไหมอ่าหน่วยไล่ไปสิบ คือเลขหนึ่ง นะครับร้อยคือเลขห้า พัน เลขสี่ นะครับ หมื่นเลขหก แสน เลขหนึ่งและ ล้านนี่เลขสามเราจะอ่านอย่างไรดูอ่าดูนะสามล้าน นี่สามล้าน หนึ่งแสน หกหมื่น สี่พันห้าร้อย นะครับ สิบ สอง ไม่ยากอันนี้ยังไม่ยากนะครับ ถ้านักเรียนเขียนรูปกระจายจะทำได้ไหมเนี่ยนักเรียนก็ต้องเขียนสาม เลขสามแล้วก็ศูนย์ กี่ตัวครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน กี่ตัวครับหกนะฮะศูนย์หกตัวแล้วก็ถ้าเรียกถ้าเขียนเป็นรูปกระจายนะครับสามล้านบวกเราต้องเขียนหนึ่งแสน นะครับอันนี้นักเรียนน่าจะทำได้เพราะเรียนกันไปแล้วนะครับ ดูเลขฮินดูอาราบิกนี่แบบนี้เขียนให้ถูกต้องเลขไทยเขียนอย่างไรนะครับและตัวหนังสือ ดูนะ เขียนให้ถูกต้องนะครับดังนี้ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสองเวลานักเรียนอ่านนักเรียนก็อ่านให้ถูกต้องเวลาเขียนเป็นตัวเลขนะครับก็ต้องเขียนให้ถูกต้องอีกเช่นกันนะครับเพราะมันจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าเราจะไปฝากธนาคารนะครับพนักงานก็จะมีให้เราเขียนในลักษณะนี้นะครับมันจะมีทั้งตัวหนังสือและตัวเลขด้วยนะครับ ต่อกันเลยลูกนี่นักเรียนครับ อันนี้คือสีแดงใช่ไหมครับอยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลักล้านนับสิครับว่ามันมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี้ตอบอะไรเนี่ยลูก อ่าเก้าล้านนะแน่นอนเก้าล้านอยู่หลักล้านนะครับ อันนี้อ่ะ อันนี้เพิ่มมาแล้ว นะครับ จากภาพหลัก ลูกคิดแสดงจำนวนใดนะครับหนึ่ง สิบล้านกับศูนย์ล้านกับศูนย์แสนกับศูนย์หมื่นกับศูนย์พันกับศูนย์ร้อยกับศูนย์สิบกับศูนย์หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือสิบล้านหน่วยวิธีการนับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน นะเขาจะไม่รับ หน่วยไปใหม่นะเมื่อเราจบที่หลักล้านตรงนี้แล้วเขาก็จะนับตรงนี้เป็นหลักสิบเลย ใช่ไหมครับอันนี้ก็เท่ากับสิบล้านแล้วก็เลขศูนย์หมดเลยประจำหน่วย นะครับประจำหน่วยนะตามช้อยข้างล่างนี้เลย นักเรียนหวังว่าจะไม่งงนะครับ ไปกันต่อเลย จงเขียนเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยนะครับพร้อมกับตัวหนังสือให้ถูกต้องนะครับเมื่อเราเรียนกันไปต้นชั่วโมงนะครับที่คุณครูนั้นสาธิตให้นักเรียนดูนะครับ พร้อมกับวิธีการทำวิธีการ จำที่ถูกต้องแล้วนักเรียนก็นำไปทำใบงานได้เลยนะครับ ดูซิว่าอันนี้นักเรียนจะเขียนอย่างไรตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ ไล่สิครับเนี่ยหลักอะไรเนี่ยลูกหลักหน่วยใช่ไหมครับหน่วย สิบ ร้อยพัน หมื่นแสน ล้านต่อไปต้องเป็นอะไรครับพอตรงนี้หมดด้วยหลักล้านแล้ว อ่าต่อไปต้องเป็นหลักอะไรครับลูก หลักหน่วยไหมหรือว่าหลักสิบลูก อ่าสิบลูกนะครับ อันนี้คือเป็นหลักสิบเลยนะครับถ้าอยู่ข้างหน้านี้ก็ต้องเป็นหลักร้อยนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่มีนะครับถ้ามีก็ต้องเป็นหลักร้อยนะเดี๋ยวจะมีในเฟรมต่อไป นะครับอันนี้ต้องเขียนเป็นตัวเลขยังไงเนี่ยช่วยคิดหน่อยสิ อันนี้สิบใช่ไหมก็ต้องเขียนเป็นสิบ อันนี้มันมีสองใช่ไหมสิบสอง ใช่ไหมครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยสี่ สองล้าน สี่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแสน สองนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถูกไหมครับ อ่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเนี่ยสิบสองล้านนะครับสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เข้าใจยังลูกถ้าเรานะฮะเกินจำนวนล้านไปแล้วนะฮะเราก็ต้องไล่ไปสิบ มันมีอยู่เลขเดียวเนี่ยลูกคิดอยู่เลขหนึ่งก็ต้องเป็นสิบสองนะเนี่ยสิบสอง นี่ไงถูกไหมลูกถูกต้องนะครับเฉลยตามนี้เลย นะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ต้อง หมั่นทบทวนฝึกฝนนะครับตามที่เราได้ทำข้อตกลงกันไว้นะครับเมื่อต้นชั่วโมงหรือคาบก่อนๆที่เรียนกันไปแล้วนะครับ นักเรียนบางคนก็ยังทำไม่ได้นะบางคนก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเด็กเก่งช่วยเด็กอ่อนได้นะฮะเพื่อนช่วยเพื่อนเราเรียนเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับช่วยนี่ไม่ใช่ให้ลอกนะครับก็ต้องช่วยกันดูแลกันนะฮะช่วยสอนช่วยบอกวิธีคิดได้นะครับเราก็จะเรียนรู้กันอย่างสนุกสนาน ต่อไป เห็นไหมครับ ตามข้อเมื่อกี้เลยนี่วิธีการจำนะฮะการไล่หน่วยก็ต้องดูตัวเลขให้ถูกต้องด้วยนะครับอ่าดูซิ นี่หลักอะไรลูกหลักหน่วยหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย ใช่ไหมครับอ่าหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย อ่าสิบ หลักสิบเป็นเลขอะไรเจ็ด หลัก ร้อยเลขสองหลักพันเลขสามหลักหมื่นเลขหก หลัก แสนเลขสี่หลักล้านเลขสองนะฮะพอหมดจำนวนหลักล้านและเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าหลักสองก็ต้องเป็น หลักเท่าไหร่ครับสิบเนี่ยต้องอ่านว่าสิบสองล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับตามนี้ ต่อไปเลย นี่นี่ก็เป็นการเพิ่มเติมที่จะทำให้เราจำได้แม่นขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะไปอยู่ใน บททดสอบเราในหนังสือเรียนก็มีครับ สิบหน่วยเท่ากับหนึ่งสิบ เนี่ย สิบสิบก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับสิบร้อยก็เท่ากับหนึ่งพัน อ่า มันก็เหมือนการที่เรามาคูณนั่นเองใช่ ดูนี่นะครับสิบพันเท่ากับหนึ่งหมื่นก็เติมเพิ่มอีกไปอีกหลักหนึ่งนะฮะเนี่ยมันมีสิบพันก็คือหนึ่งหมื่น สิบหมื่นก็เท่ากับหนึ่งแสนก็เพิ่มอีกศูนย์อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะสิบแสนก็เท่ากับหนึ่งล้านนะฮะสิบล้านเท่ากับหนึ่งสิบล้าน เอาใหม่เอาใหม่ครูฝันใจร้อน อ่ะสิบล้านเท่ากับหนึ่งร้อยล้าน นะดูดูหนึ่งร้อยล้านนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเห็นไหมพอมาจบด้วยตรงนี้หลักล้านแล้ว ใช่ไหมครับ ถ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็คือหนึ่งล้านแต่อันนี้มัน หลักศูนย์อยู่ในหลัก ล้านต่อไปกันนี้ก็ต้องเป็นหลักอ่านว่าสิบ ใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือหลักร้อยอ่าตรงนี้หลักสิบใช่ไหม หลักสิบอ่าตรงนี้หลัก ร้อยก็ต้องอ่านว่าร้อยล้านถ้านักเรียนไล่ถูกเนี่ยไล่ตรงนี้ถูกนักเรียนก็จำได้นะครับนักเรียนก็จะตอบได้อย่าง ถูกต้องนะครับ อ่า ดูต่อไป นะครับหลักที่อยู่ติดกันทางซ้ายของหลักสิบล้านเนี่ย เนี่ยทางซ้ายตรงเนี้ย ซ้ายมือของครูเนี่ยซ้ายมือของนักเรียนเนี่ยเมื่อหันหน้าเข้าจอเนี่ยเนี่ยคือซ้ายมือนะฮะ นี้หลักสิบล้านต่อไปก็ต้องเป็นหลักร้อยล้านนะครับแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนแล้วเราก็ต้องรู้แล้วว่านี่คืออะไร เนี่ย ร้อยสิบสองล้านแล้วก็เพิ่มมาเนี่ยตอบได้แล้วร้อยสิบสองล้านใช่ไหมแล้วก็มาดูที่ลูกคิดว่า ในแต่ละหน่วยแต่ละหลักเนี่ย จะมีลูกคิดจำนวนกี่ลูกแล้วก็ตอบลงไปนะครับโดยเขียนเป็นตัวเลขไทยอาราบิก นะฮะอะไรก็แล้วแต่ฮินดูอะไรต่างๆเขียนให้ถูกต้องนะครับ อ่ะต่อไปพันล้านอันนี้ก็เพิ่มมาอีกหลักหนึ่ง อันนี้หลักสิบล้านแล้วใช่ไหมตรงนี้หลักสิบล้าน ตรงนี้ร้อย เนี่ย นะครับ ตรงนี้พันล้านถ้ามีจำนวนลูกคิดอยู่ตรงนี้ นะครับ สามลูกนักเรียนจะตอบเป็นอะไรลูกสามลูกก็ต้องสามพันล้าน ถ้ามีตรงนี้ นะครับอ่า สองลูกอ่าสามพันสองร้อย สิบ สองล้านอะไรประมาณนี้เห็นไหมถ้าเรียนไล่ถูกนักเรียนก็ทำได้นะครับ อ่านะครับมาดูถึงหน้านี้นะครับการอ่านเขียนตัวเลขที่แสดงจำนวนนับที่มากกว่าสิบล้านนะครับ อ่าแน่นอนพื้นฐานเราไล่เป็นแล้วหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านฮะถ้ามากกว่าหลักล้านจากขวาไปซ้ายก็ต้องเป็นหลักอะไรครับสิบ นะครับร้อย พันหมื่นแสนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะแค่นี้เองนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนครับเมื่อกี้เรียนกันไปแล้วนะฮะรู้แล้วแล้วก็นำมาปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับสนุกแน่นอนถ้านักเรียนกลับไปฝึกฝนและทบทวนอยู่สม่ำเสมอนะครับ อ่าวัน นี้ครูขวัญก็จบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับกับการเรียนออนไลน์นะครับสวัสดีครับ